ดูมันทำค่ะ <laughs> มันหายไปแล้วคืนกับวัน ก็คือเมื่อคืนวันศุกร์ใช่ไหมคะแม่อ้อมจับมันอะใส่กรงน้ำตาลใช่ไหมตรงช่วงบ่ายอะเสร็จแล้วแม่อ้อมกลับมาใช่ไหมแม่อ้อมก็ใส่ปลอกคอให้มันปลอกคอที่เป็นเชือกไอ้ที่ว่ามันเป็นโฟมกลมๆอะค่ะแล้วก็มีกระดิ่งใช่ป่ะแม่อ้อมซื้อมาสองอันใช่ป่ะแม่อ้อมก็ใส่ให้มัน ทีนี้เนี่ย มันก็โมโหแม่อ้อมอยู่แล้วใช่ป่ะที่ว่าเราอะจับมาใส่กรงอะทีนี้มันก็ กระโดดออกไปเลยค่ะพอใส่มันกระโดดออกไปมันหายไปจากคืนนึงคืนวันศุกร์แล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งวันมันหายไปเลยนะ แล้วมันเจอแม่อ้อมข้างนอกนะก็แบบว่า ก็แบบว่า มองแล้วก็วิ่งไปทีเนี้ยเมื่อเช้ายายเล่าให้ฟังว่า มันใส่กระพวนแล้วมันลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนแล้วแม่มันกับน้องมันก็มองมองว่าเป็นอะไร <laughs> ฟังยายพูดก็สงสารมันนะแต่จริงๆแล้วเมื่อคืนพอมันมาถึงแม่อ้อมก็ถอดมันออกค่ะถอดมันออกแล้วก็ทิ้งขยะไปแล้วก็แค่อยากให้มันใส่ว่าเออมีเจ้าของนะอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่บังคับมันมันไม่อยากนอนกรงก็ไม่เป็นไรก็ไม่อยากนอนก็ไม่อยากนอนอยากไปไหนก็ไป นะเอาที่สบายใจเลยนะอยากเป็นแมวจรที่นอนข้างนอกก็เรื่องของมันมันอยากจะกินอย่างนี้ก็เรื่องของมันนะไม่บังคับจิตใจมัน <laughs> เดี๋ยวมาอ้อมตื่นสายวันนี้ยังไม่ได้ทำกรงเดี๋ยวจะรีบทำกรงก่อนนะ ขำมันก็ขำตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วเมื่อวานอ้อมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าเนื่องจากแม่อ้อมล้างกรงกระต่ายไงแล้ววันนี้ก็ตื่นสายคือเสาร์ที่แม่อ้อมจะนอนตื่นสายเพราะว่าต้องพักผ่อนอ่ะ เพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยมันตื่นเช้ามากนอนชั่วโมงมันนอนมันน้อยไง <laughs> กินไปเลยตาเอียเดี๋ยวแม่อ้อมเก็บกรงก่อนค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะอิสระเสรีเหนืออื่นใด ไม่ชอบให้มาถูกกักขังไม่เอา ไม่เป็นไร อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ยอยู่ได้ จะดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ไม่เป็นไรโดดขึ้นไปนอนบนหลังกรงไอ้ฝันมั่งไม้หินมั่ง กินก็กินไม่อิ่มนะเพราะว่าพี่ฝนมันคอยจะจะมาแย่งกินนะ ดูมันดูหน้ามันค่ะอือหือ นอนเท้งเต้งค่ะอือหือแต่งตัวอือหือเป็นไงล่ะ ไม่อยู่ค่ะบ้านแม่ไม่เอาค่ะ เออ สบายใจค่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นไงคะ เข้ากรงนี่ร้องครวญครางเลยไม่เอาเลยค่ะโวยวาย อ่ะสารแหนแล้วค่ะสารแหนแล้ว อืม <laughs> คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร คิดว่าจะให้ออกไปเหรอฝันไปหรือเปล่าม่อน ฮะม่อนฝันไปเหรอฮะม่อนฝันไปเหรอฮะ มันกลัวแม่อ้อมมันกลัวแม่อ้อมดูหางฟูเลยดูหางฟูเลย คือ มันมีอยู่สองอย่างนะคือแม่อ้อมไม่ตีมันแม่อ้อมก็ฟัดมัน แต่เวลาเล่นกับมันดีๆมันก็โอเคนะมามอนมามามอน มาขึ้นมาหน่อยมาลูกมา <laughs> อ่ะนะกอดหน่อยนึง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเอ้ยกอดหน่อยนึงกอดม่อนหน่อยนึงหน่อยนึงนะกอดหน่อยนึงมาดิมาดิมาดิโอ้ยกอดหน่อยนึงลูกกอดหน่อยนึงนะกอดมอมอนหน่อยนึงโอ้โหไอ้ยักษ์ ตัวใหญ่มาก กอดม่อนหน่อยนึงไม่ได้ทำอะไร กอดมอมอนหน่อยนึงนะ มันเขี้ยว จ้องแต่จะออกข้างนอกอ่ะออกไม่ได้ เข้าใจไหมครับมอมอนออกไม่ได้ครับโอ้ยออกไม่ได้นะลูกมองหน้าออกไม่ได้ <laughs> ต้องอยู่ในบ้านนะครับสุดยอสุดยออยู่ในบ้านเข้าใจไหมฮะอยู่ในบ้านเข้าใจไหม มันเขี้ยวดูตัวมันเนี่ยตัวมันเนี่ยดูตัวมันนี่คะเนี่ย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 บึกเลยอย่างบึกเลยมันกินอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ไปไหนหรอกรู้ว่ามันไม่ไปไหนแต่ว่าเราให้มันออกไปไม่ได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มันออกไปวิ่งเล่นมันออกไปมันก็ไปคุกอย่างเงี้ยแทนที่มันจะไม่มีเห็บมีไรอะไรมันก็จะมีเข้าใจไหมม่อนเข้าใจไหมตัวแน่นปึ๊กเลยค่ะแน่นปึ๊กเลย เนี่ยใครคะนี่ใครใคร ใครเนี่ยอยู่ในกล้องเนี่ยใครรู้ป่ะเนี่ยได้รู้ไหมว่าใครอือหืออือหือหยอดจริงๆหล่อไหมหล่อมาก ฝันไปนะฝันไปลงไปเลยลงไป ลงหางฟูแต่ลงไป ลงไปอ้วน ยังมีความหวังบางทีก็แทรกมาค่ะแทรกเนี่ยแทรกแม่ออกไป อย่าอย่าได้เผลอเชียวนะมันแทรกแล้วเนี่ยเล็บยังตัดไม่ได้เลย ยังตัดไม่ได้เลยพาไปตัดเล็บตัดไม่ได้ค่ะ ดื้อไม่ให้ตัดตัดไปได้แค่ข้างเดียวเองไอ้ฝันก็ตัดได้แค่มือข้างเดียวขายังตัดไม่ได้ ดิ้นฝันมันดิ้นเก่ง นอกนั้นตัดไปหมดแล้วค่ะ เมื่อตอนประมาณเที่ยงเที่ยงหรือแบบเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายต้นๆนะแม่อ้อมเอาไอ้หอยเอียมาใส่มันโวยวายค่ะ มันโวยวายแม่อ้อมก็เลยสักพักก็เลยเอามันออกไป ตาลเนี่ยแม่อ้อมจะทำยังไงดีตาลมันผอมมากเลยอะค่ะคือมันกินอาหารเม็ดน้อยอะไม่รู้จะเอาอะไรให้มันกินดีคิดไม่ออกอะคือซื้อมาแล้วมันไม่กินมันก็เสียของไงแต่ถ้าซื้อมามันกินก็โอเคไงคะแล้วเนี่ยเอาอาหารวางไว้นะมีคานิคานิว่าเนี่ยกินนะคะถือว่าแต่กินไม่ได้ไม่ได้เยอะเหมือนไอ้พวกที่มันอ้วนๆไงแล้วอ้อมน้องก็ให้กินอาหารอาหารเปียกเนี่ยตอนเย็นเนี่ยนะคะหนึ่งซองตอนเช้าเนี่ยก็คือครึ่งซองแล้วเย็นก็คือหนึ่งซองแต่ว่ามันยังไม่อ้วนขึ้นมาเลยอ่ะ แม่อ้อมคงต้องอดใจอีกนิดสักนิดหนึ่งไหมอ่ะคือมันยังผอมกระล่องก้องแก้งอยู่เลยอ่ะแต่ว่ามันก็ปกติของมันนะคะมันก็กินอะไรของมันได้แต่ว่ากินไม่เยอะน้ำตาลก็คือกินไม่เยอะแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ อึเนี่ยคือแม่อ้อมก็ดูแล้วว่าน้ำตาลในอึวันเว้นวันนะคะจากที่ดูนะคะอึวันเว้นวันแล้วก็จากแรกๆเลยที่เคยเห็นเขาเคยไปเก็บอึเขาอึเขาจะเม็ดฟอๆแต่อยู่ที่เนี่ยอึเขาก็คือว่ามันฟูขึ้นก็คืออึสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าร่างกายนั้นยังไม่ไม่ ยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่อะค่ะ ก็แม่อ้อมก็ต้องอดทนรอมันอีกสักนิดนึงนะ เผื่อมันจะอ้วนเหมือนไอ้พวกนั้นนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เจริญอาหารเลยอะ อืม